สวัสดีครับ ผมไอจาก AiiT คลิปในวันนี้หากใครที่กำลังมองหามือถือ rate ราคาไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ บอกเลยว่านี่คือตัวเลือกที่เหมาะกับคุณ เพราะว่าคุณจะได้ทั้งมือถือและหูฟังไร้สายไปพร้อมกันครับ smartphone ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั่นก็คือเจ้านี้ครับ Wiko T20 หากใครอยากรู้ว่าเขามีความสามารถยังไงคุ้มค่าขนาดไหนเก่งแค่ไหนไปรับชมรีวิวกันครับ Wiko T20 มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดห้าหก นิ้ว ความละเอียดอยู่ในระดับ เอช ดี แบบหยดน้ำ พร้อมขอบหน้าจอด้านล่างที่หนากว่าด้านอื่นๆ โดยการทำงานของ Wiko T20 เครื่องนี้ เขารันด้วย Android 13 โอ เอส ซึ่งแอปพลิเคชันต่างๆ เนี่ยเราสามารถลงแอปทั่วไปได้ทั้งหมดเลยครับ ไม่ใช่ Gold Edition แต่ผมแนะนำว่าการใช้งาน Wiko T20 เครื่องนี้นะครับ แอปต่างๆ ที่เราลงในการใช้งานหากแอปไหนมีแบบเวอร์ชัน Gold Edition หรือ Lite Edition ก็ตามแนะนำลงเป็น Lite Edition Gold Edition ครับ เพราะมันจะสามารถทำงานได้ลื่นไหลมากกว่า อย่างเช่น หากเราต้องการใช้งาน Multitask หลาย ๆ แอปพร้อมกันนะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้อย่างเพียงพออยู่ เพราะว่าตัวเครื่องของ Wiko T20 เครื่องนี้มาพร้อมกับขุมพลังที่เลือกใช้งานเป็น Unisoc SC เก้าแปดหกสาม เอ แรม สี่ กิกะไบต์ เนื้อที่ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ครับ สามารถสร้างแรมเสมือนได้สูงสุดอีก สี่ กิกะไบต์ ทำให้เรามีแรมในการใช้งานมากสุดอยู่ที่ แปด กิกะไบต์ ในการใช้งาน แต่ด้วยความที่ตัวเครื่องมีเนื้อที่ภายในที่มีความเร็วในการอ่านเขียนไม่ได้เร็วมากสักเท่าไหร่ครับ มันจะเกิดความช้าความหน่วงได้ แนะนำว่าใช้แรมเท่าที่ตัวเครื่องมีที่ สี่ กิกะไบต์ นั่นแหละ และเราก็จัดสรรแรมให้มันดีเท่าที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในการใช้งาน จะตอบโจทย์ในการใช้งานมากกว่าสร้างแรมเสมือนครับสำหรับ Wiko T20 เครื่องนี้ ซึ่งประสิทธิภาพที่ได้มาของ Wiko T20 นะครับ เขาจะมีประสิทธิภาพที่อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับ MediaTek Helio เอ ยี่สิบห้า ครับ ก็มันไม่ได้แรงสักเท่าไหร่ เป็น smartphone ระดับเริ่มต้นนะ แต่ด้วยความที่เขามีหน้าจอเป็นระดับ เอช ดี อย่างเงี้ย เจ็ดสองศูนย์ พี ทำให้เวลาที่เราใช้งานหลาย ๆ แอปพร้อมกันเนี่ย มันก็ยังคงความลื่นไหลได้อยู่ ส่วนตัวเครื่องของ Wiko T20 เครื่องนี้นะครับ ฝาหลัง เฟรมเครื่องเป็นพลาสติกทั้งหมด ปุ่มการสั่งงานจะอยู่ทางด้านขวามือ ปุ่ม power จะมีสแกนลายนิ้วมือมาให้ครับ และพอร์ตต่างๆ จะอยู่ด้านล่างของตัวเครื่อง มีพอร์ต ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ และพอร์ต Audio Jack สามจุดห้า มิลลิเมตร ลำโพงขับเป็นลำโพงเดี่ยว ไม่ใช่ลำโพงคู่ครับ ส่วนถาดซิมของตัว Wiko T20 เครื่องนี้นะครับ เป็นถาดซิมแบบ สาม ช่องครับ สามารถใส่นาโนซิมพร้อมกันได้ สอง ซิม และ Micro เอส ดี อีก หนึ่ง ช่องครับ ถือว่าเป็นตัวจบในการใช้งานทั่วไปของ smartphone ใน rate ราคาไม่ถึง สามพัน บาทจริงๆครับสำหรับ Wiko T20 เครื่องนี้ ส่วนแบตเตอรี่ภายในนะครับ มีแบตเตอรี่มาให้เราอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวร์ครับ สามารถใช้งาน หนึ่ง วันเต็มๆ ได้อย่างสบายๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปเล่นแอปเล่นโซเชียลมีเดียหรือใครจะนำไปดูวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆ ดูซีรีส์ก็เป็นตัวจบในการใช้งาน หนึ่ง วันเต็มๆ ส่วนการชาร์จแบตเตอรี่ของ Wiko T20 เครื่องนี้เขามาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวร์ ใช้ระยะเวลาในการชาร์จมากกว่า สอง ชั่วโมง แนะนำว่าตอนชาร์จชาร์จตอนที่เรานอนจะเป็นอะไรที่โอเคที่สุดครับ หากเราต้องชาร์จในชั่วโมงเร่งรีบเนี่ย Wiko T ยี่สิบ อาจจะชาร์จได้ช้าระดับหนึ่งเลยครับ ไม่แนะนำนะว่าหากใครจะชาร์จตอนเร่งรีบสำหรับ Wiko T ยี่สิบ เครื่องนี้ และในส่วนของกล้อง Wiko T ยี่สิบ กล้องเลนส์หลักมีความละเอียด แปด เมกะพิกเซล f สองจุดศูนย์ และกล้องอีกตัวหนึ่งเป็นกล้อง เอ ไอ สำหรับทำซีนต่างๆในการถ่ายภาพ ซึ่งภาพที่ได้จะเป็นภาพ clean clean ไม่มีการดัน Dynamic Range Contrast Sharpness เรียกว่าเป็นภาพเดิมๆที่เราเห็นผ่าน Viewfinder เวลาที่เรากดถ่ายรูปนั่นแหละ และหากเราถ่ายภาพในพื้นที่แสงน้อย หรือที่ย้อนแสงก็ตามนะครับ เอช ดี อาร์ Auto ยังไม่เก่งเท่าที่ควรครับ และเรื่องสุดท้ายที่ทำให้ Wiko T ยี่สิบ เครื่องนี้มีความคุ้มค่าเลยก็คือของแถมครับ การซื้อ Wiko T ยี่สิบ นะครับ เราจะได้หูฟังไร้สายมาด้วยครับ นั่นก็คือเจ้านี้ครับ Wiko Buds สิบ ครับ หูฟังไร้สายที่มาพร้อมกับ Dynamic Driver ขนาด สิบสอง มิลลิเมตรนะครับ ฟังเพลงเพลินๆ มันๆ ได้อย่างสบายๆ แถมมีฟีเจอร์ตัดเสียงรบกวนมาให้ด้วย เวลาที่เราคุยสนทนาอยู่ก็ตามนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆ ในการจับจองเป็นเจ้าของของ Wiko T ยี่สิบ นอกจากได้มือถือแล้วได้หูฟังไร้สายมาด้วย นี่คือความคุ้มค่าที่เราจะได้จาก Wiko T ยี่สิบ ครับสำหรับคลิปรีวิว Wiko T ยี่สิบ ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ หากใครมีอะไรอยากคอมเมนต์คุยกันก็คอมเมนต์คุยได้ครับ ผมจะรีบเข้าไปตอบทันที ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ